ท่านผู้ชมเจ้าขานี่นะคะโดยสายพระเนตรพระกันแล้วก็ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับมาดูแลก็คืออุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นนะคะ ที่นี่มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายและที่นี่จะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์บัวนานาชาติอยู่ที่นี่ครบค่ะ ด้วยสายพระเนตรพระกันของพ่อหลวงของเรานะคะ ที่ขุดแหล่งน้ำแห่งนี้ไว้สำหรับทำการเกษตร แล้วก็ที่สำคัญท่านพระราชทานบ้านถึง9หลัง เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนยากไร้ค่ะ
บริเวณนี้เนี่ยนะฮะพื้นที่ประมาณสัก 320 ไร่
โอ้
นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนที่เป็นพื้นดินนี่นะฮะประมาณสัก 70 ไร่
จ้ะ
นอกนั้นที่เหลือเป็นแหล่งน้ำนะครับ200 กว่าไร่ นะครับก็เกิดจากการที่ขุดนะครับแหล่งน้ำเนี่ยนะฮะเอาดินขึ้นไปถมที่ข้างบนนะครับ
จ้ะ
แล้วก็เย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับแล้วก็เราก็ดูแลมาตลอด นะครับเริ่มพัฒนามาน่าจะประมาณปี 2552
ทวิศรีวิเชียรครับ แล้วก็นี่น้องออฟครับ
ออฟชื่อจริงชื่อ
วุฒิชัยทองแสงครับ
ชื่อวุฒิชัยครับ
ทองแสง
ครับ
ครับผม
เราดูแลที่นี่
ใช่ครับ
ที่นี่มีอะไรที่คนเข้ามาเยอะมากก็ตอน
ตอนช่วงเทศกาลแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายเยอะครับ
และที่สำคัญที่นี่คือถ้ามาเที่ยวจะเห็นว่าความร่มรื่นเขียวชอุ่มพุ่มสวัยที่ทำไว้ให้กับพี่น้องประชาชนคนอ่างทองและก็คน
ใช่ครับผม จังหวัดใกล้เคียง
อาคารทุก ที่จะมาเยี่ยมสัญลักษณ์เด็ดขาดก็คือ
พระสมเด็จเกศชโยครับเป็น
เกศชโยหนึ่งใน
พระพุทธรูปประจำจังหวัดอ่างทองของเรา หนึ่งในเบญจภาคีของ
เป็น พระห้าองค์แต่ที่สำคัญนี่คืออีกหนึ่งองค์ที่อยู่ในจังหวัดอ่างทองที่นี่เสน่ห์เป็นอย่างไรธรรมชาติไม่ให้แต่ทำได้ด้วยน้ำมือคนค่ะ
เริ่มแรก อยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทาน เงินมาให้ก้อนใหญ่นะครับ ก่อนที่ผมจะเป็นเกษตรอำเภออีก มีการขุดหลายรอบ ขุดแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังพระราชทานเงินมาสร้างบ้าน 9 หลัง ให้กับประชาชนที่ยากจน ซึ่งไม่มีที่อยู่ได้ขอเข้ามาอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นทางกรมชลทางงบยุทธศาสตร์จังหวัดก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้นะ
ที่นี้จะมีเฟิร์นเยอะมากกันนี่คือวิถีในการที่คนเดินทางสมัยก่อน
ใช่ครับ
เชิญชวนพี่น้องครับประชาชนมาเที่ยวที่นี่เยอะๆครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์
ใช่ครับฟรีทุกรายการ
แล้วก็ที่สำคัญออกกำลังกายจักรยานแค่20 บาท
ใช่ครับ
ขี่จนเมื่อยตุ้ม
ครับ
จากที่ที่ ไม่ปลูกอะไรไม่ได้พอมีน้ำด้วยสายพระเนตรพระกันดูดิ ไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วย อันนี้ผสมผสานเบญจพรรณจริงๆ
ป้อนเลย
หนูไม่กลัวเลยนะหนูกลัวมือยายด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่เราได้บ้านหลังนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือจะใช้ประโยชน์ให้สูงสุดครับ ใช้พื้นที่ ของที่ท่าน
พระราชทานมาให้
ครับ
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้อง
พบกับรายการท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ทุกวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance สนับสนุนโดยบ้านที่ดิน คอนโด จากแบม
ที่ตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็สิ่งที่น่ามองก็คือที่บ้านปากน้ำหมู่6เนี่ยเขาจะทำกลองกันทั้งหมู่บ้านเลย ที่นี่กลองเราเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามจีนญี่ปุ่นมาสั่งเราทำเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ มีส่งไปไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นที่นี่พี่น้องประชาชนก็มีรายได้มีฝีมือแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของตำบลเราดีขึ้น
ครับทำให้ชุมชนเนี่ยก็มีรายได้จากตรงนี้เป็นหลักหลาย ๆ บ้าน
ใหญ่มากกองใหญ่มากเลย
นะครับครับเยอะมากครับถนนเส้นนี้จะเป็นทั้งซ้ายขวาจะเป็น
เป็น หมู่บ้านทำกองเลย
ครับหมู่บ้านทำกองโดยเฉพาะครับ
เรื่องของการสืบทอดต่อยอดถึง4รุ่น ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยมาอ่างทองบอกแล้วไงไม่แค่มองเขามีเสน่ห์เยอะแยะ นี่ท่านรอง
ครับ
เป็นไง ภูมิใจไหม
ครับผม
กับบ้านเรา
ใช่
อยู่ที่หมู่บ้านทำกองอ่างทองอย่ามาแค่มองต้องมาอ่างทอง หมู่บ้านของเราทำกองเอกราชนามองเพราะมีกองน่าชม
ก็มีตั้งแต่นะครับหลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลย
เราศึกเราลบ นี่เป็นลำนาอีสานแต่ที่สำคัญนะไซเขาบอกเขามีของต่างประเทศมาสั่งด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นี่อันนี้ของอะไร
อันนี้ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยกองทัดกองเพลนส่วนมากจะเป็นหนังควาย
อ๋อค่ะ
เขาจะเน้นหนังวัวทำให้เสียงแหลม
อ๋อ
ทุกแบบทุกขนาดมาที่หมู่บ้านทำกองได้เลยครับตำบลเอกราช
เทียม อำเภอ
ป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นของที่เป็นซีวิเนียและก็กองแต่ละที่นั้นเนี่ยใช้ในประรำพิธีของพราหมณ์สิ่งที่สำคัญความสวยงามเนี่ยค่ะหมู่บ้านทำกองอยู่ที่ตำบลอะไร แต่บอกให้ก็ได้อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหมู่บ้านทำกองอยู่ ตำบลอะไรส่งไปที่อบจ.อ่างทองและท่านจะได้สิ่งที่ไม่ต้องมองได้เลยได้เลยทายถูกรางวัลที่1 2 3 4อันนู้นไม่ให้เอาไว้ให้ยาย อร่อย นี่ค่ะ อร่อย
ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญใช้ชีวภาพ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัด อ่างทอง
เขาเรียกว่าเก่งที่สุดในจังหวัดอ่างทองแล้ว
ใช่ค่ะ
เราทำนาน้อยแต่ได้ผลผลิตมากต้นทุนต่ำ
ใช่ค่ะ ต้นทุนต่ำ
เป็นจมาศบอกว่าเป็นฐานอะไรนะ
ทำน้อยได้มาก มีเพียงหนึ่งงานก็ได้เลี้ยงชีวิตตนเองได้หนึ่งงานตอนนี้กลายเป็น100,000กว่าแล้วค่ะ
นั่น
ค่ะ
เบอร์อะไรนะ
0813045152 ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเกษตร อย่าไปเก็บไว้เป็น case study มาศึกษาแล้วมาถามพี่เบญจมาศว่าทำไงวะหนึ่งงานได้100,000
แต่ในถาดเพาะอย่างเงี้ยหนึ่งถาดเนี่ยมันขยายไม่ได้หนึ่งงานหนึ่งงาน เพราะฉะนั้น
อ๋อย่า
ถ้า20 วันเราไปดูแลเนี่ย4ถาดก็คือ4งาน1ไร่มันเหนื่อยมันเหนื่อยสู้มาดูแลตรงนี้แป๊บเดียวเองดูแลได้ต้อง1ไร่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่ ทำรุ่นแรกเลย
ครับรุ่นแรกครับ
ไม่น่าทัวเนื้อรุ่นนี้ยังเหลืออยู่
แล้วตอนนี้ก็ไปถวายงานพระองค์ท่านพระองค์พาโครงการกำลังใจในพระดำริ
ของพี่เบญจมาศเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวของเลี้ยงปลาในคลองเลี้ยงเป็ดในคลองแต่สิ่งที่น่ามองก็คืออะไรไหม มีปลาในกระชังวันนี้มันสวยงามเพราะอะไรยังมีกบในกระชังอีกนะกบของเรานี่ทำไมตัวสวยจังตัวใหญ่ด้วย
ก็เป็นกบคอนโดนะคะกบในเมืองค่ะก
เหรอ็
เหมือนกับว่าได้อยู่คอนโดอยู่รีสอร์ทบรรยากาศ ให้ความสบายกับกบกบก็จะอารมณ์ดีสุขภาพดีแข็งแรง
โอ้ยหนึ่งประมาณสักน่าจะครึ่งกิโลได้มั้ง ท่านผู้ชมดูสิ ว่าเลี้ยงแล้วมาตัวใหญ่ ขาวสวยอวบใหญ่ชมจะเห็นว่า เลี้ยงหมูหลุมเนี่ยค่ะ นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
นี่ยังไม่ถึงเดือนค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะอาหารสุดยอดของเขาค่ะ
ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะเห็นไหม
คือกล้วยค่ะ
กล้วยเราก็เนี่ย เอาลูกอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ <laughs> สิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็มีคุณภาพด้วยกล้วยเนี่ยไม่ว่าจะคนหรือว่าสัตว์ก็กินได้ด้วยสิตัวเล็กมันกินมีความสุขนะ พี่ขอให้นวลอยู่ในสวนรำใหญ่ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าอันนี้สุกมากเลยเนี่ยแกด้วย แก เป็นไง
หวาน
ขอบคุณท่านรองนะคะน่ารักมากสามีฉันเองได้กันบนรถเมื่อกี้นี่นะคะ พี่เบญจมาศเนี่ยเด็ดขาดเรื่องการเกษตร เมื่อไม่ว่าจะเมล็ดพันธุ์กี่รุ่นพี่แกต้นทุนก็คือเอาภูมิความรู้สอนแล้วก็ประยุกต์เพื่อให้เด็กจากประถมเนี่ยกลายเป็นจบมหาลัยแล้วก็แตกยอดตอกแตกหน่อออกไปเพื่ออะไรไหมเพื่อไปสู่ชุมชนเพื่อให้ทุกคนนั้นได้คิดใหม่ทำใหม่อยู่ที่ตำบลไผ่ดำพัฒนา
ไผ่ดำพัฒนา
อำเภอ
วิเศษชัยชาญ
จังหวัด
อ่างทอง
อ่างทอง
พระพุทธมหานวมินทร์สักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
โอ้ค่ะแล้วก็หน้าตัก
หน้าตัก63 ความสูง
เมตร
95 เมตร เป็นอันดับ 4 ของโลก สร้างเริ่มเมื่อปี 2525 ใช้เวลาก่อสร้าง 16 ปีหมดงบประมาณไป 104 ล้านบาท วัดม่วงของเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระองค์นี้มีความสง่างามและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก นั้นใครคนไหนที่อยากจะมาเดินมาชมมากราบมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ตัวของท่าน ที่วัดม่วงเราต้อนรับยินดีทุกท่านทุกคน
ที่อำเภอเลย
และวัดม่วงเป็นสถานที่ยังมีสิ่งประติมากรรมหัตถกรรม วรรณกรรมจิตรกรรมต่างๆเช่นเป็นรูปเปรตรูปยักษ์รูปเทวดารูปนรกสวรรค์ และเป็นดินแดนแห่งนรกและเป็นดินแดนแห่งสวรรค์มีเทพเจ้า มีพระหารจีนมีศาลคนเป็นมีศาลคนตายมีพระยมมีรามเกวียนมีพระเวสสันดรชาดกเป็นหุ่นปั้นต่างๆนั้นวัดม่วงของเราเป็นสถาน เป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ต่างๆ เป็นอุทยานแห่งการศึกษาต่างๆสำหรับเยาวชนและญาติโยมศรัทธาผู้ใจบุญทั่วไปอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เดี๋ยวจะพาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้น7เลย
ใช่เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าเป็นสวงสวรรค์ นะครับมีพระเกจิคณาจารย์นะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่สำคัญก็คือหลวงพ่อแดงหลวงพ่อขาวท่านหลวงพ่อเกษมได้มาปรากฏ แล้วก็ได้นิมิตว่ามีหนึ่งพ่อแดงพ่อขาวท่านก็เลย นำขึ้นมาประดิษฐานที่นี่ครับแล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาวัดม่วง
เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นวัดเล็กๆแล้ว
เป็นวัดร้างครับเป็นทุ่งนาเปล่าๆรกร้างโดยหลวงพ่อเกษมครับอยู่ด้านหลังครับที่เป็นพระ
เกจิอาจารย์
เกจิคณาจารย์เป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอวิเศษชัยชาญครับเป็นผู้ก่อสร้างพระองค์ใหญ่พระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ นะครับก็สรีระสังขารของท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อยครับก็เป็นที่เคารพสักการะนะครับใครมาก็จะเกษมสำราญดังชื่อท่านเพราะว่าท่านมีแรงบุญกล้านะครับที่สำคัญคือการก่อสร้างพระองค์ใหญ่นะครับ
ทำเองปลูกเองอายุเท่าไหร่แล้ว82เป็นน้องยายน้องยาย89แล้วสินปัจจัยเหล่านี้ก็ไปซื้อโลงให้กับผู้ยากไร้กรรมที่ทำไว้แต่ละช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็ผลพวงก็จะตามมานี่คือกุศโลบายในการที่
อันนี้คืออะไรรู้ไหม บาปเมื่อตอนเป็นมนุษย์ชอบโกงหินกินทราย
โอ้
นี่เลยนี่เลยนี่
ข้อนี้สำคัญเหมือนกันกาเมสุมิจฉาผิดลูกผิดเมียแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่สะท้อนออกมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะพญายม ก็จะมี สุวรรณสุวรรณเนี่ยค่ะคนที่ทำผิด เนี่ยค่ะสำนึกผิดชอบชั่วดีกระทะทองแดงอะไรสิ่งต่างๆที่เกิดเหล่านี้ค่ะท่านผู้ชมสิ่งที่เราเห็นก็คือเพราะฉะนั้นใครที่สร้างบุญก็ได้บุญใครที่สร้างบาปก็มา อาจจะ อย่างที่เห็นนะคะบาปน้อยก็อาจจะ น้อยหน่อยถ้าบาปมากก็อาจจะโดนลงทัณฑ์จากสิ่งที่กรรมที่เราก็ทำไป
วัฒนธรรมประเพณีที่งดงามอยู่ที่วิเศษชัยชาญเนี่ยเยอะแยะมากมายขุนรองประชูและดอกนาทองแก้วและก็ขุนรัตนาวุฒิครับ
เนี่ย
นี่คือบุคคลผู้กล้าของแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ
ถ้าได้มากราบสักการะนะคะพระที่ใหญ่อันดับ4ของโลกและที่สำคัญถ้าอยากได้โชคอยากได้บารมีอยากได้สิ่งที่เป็นสิริมงคลกับตัวเรามาอธิษฐานต่อปลายพระหัตถ์หรือว่าปลายนิ้วของท่านเนี่ยนิ้วใดก็ได้ถ้าท่านสูงแค่ไหนก็ไปนิ้วนั้นฉันว่าจะไปสัมผัสกันนิ้วโป้งเลยนะ <laughs> ท่านเอานิ้วนั้นเลยใช่ไหมสาธุนะคะแต่เขาบอกห้ามเข้านะเขาบอกอีฉันพูดไว้แล้วว่าจะเอาหัวไม่โป้งเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะย้อยใหญ่ หายสักทีเถอะไอ้โรคเกาเนี่ย แต่อย่าทำอย่างยายนะคะทำแค่ เพื่อเป็นสิริมงคล ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน GG Good Governance เรามาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองเราไปพบกับท่านนายกและก็ทีมผู้บริหารกันค่ะ
ผมชลินเปาอินนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองครับ
จ้ะแล้วก็ดูแลเรื่อง
ก็ดูแลส่วนใหญ่ก็ทุกๆเรื่องฮะในอบจนี้นะครับ
จ้ะ
ครับเลขาเรามี4ท่านครับ
สี่ท่านเลย
ครับครับที่ปรึกษา1ครับรองมี2ท่านครับ
สองท่านท่าน
ครับครับ มีผมกับท่านสมพิษบุญสวัสดิ์
ค่ะไปเยาในนามตัวแทนของสมาคม
ค่ะ
แล้วก็ไปบ้านเราด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้มาแล้วเห็นที่บ้านแล้วเป็นไงที่อบจของเราสะอาดสะอ้าน
เราอยู่ปะโมกนะฮะ
สะอาดสะอ้านค่ะ
นะ เราก็ทีมกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสไมตรีจิต
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคนอ่างทองสบายเลย
ผู้บริหารทุกท่านดูท่าทางใจดีค่ะ
ครับ ท่านนายกสุรเชษฐ์ท่านใจดีครับ
ค่ะ
ใจดีไหมครับ
ครับครับครับใจดีครับ
ขนาดมีอะไรไหมมีป้ายใครเลาะใครเดือดใครร้อนมาร้องได้
ในนามสมาคมอบจแห่งประเทศไทยขอมอบของที่ระลึกให้กับท่านนายกนะคะ
ครับครับครับ
แล้วลองอ่ะ
ท่านรองครับ
ลอง
ท่านรองค่ะ
แล้วลองอ่ะลองก็ได้ด้วยนะ
<laughs>
ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็มาช่วยประชาสัมพันธ์นะครับงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองครับขอบคุณมากครับ
ค่ะปรบมือหน่อยค่ะ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงวันนี้จะเห็นว่า พี่น้องประชาชนในจังหวัดอ่างทอง หน้าไม่ต้องเศร้าหมองเพราะว่ามีนายกดีแล้วก็ทีมบริหารเด่นสิ่งที่สำคัญวันนี้ความจำเป็นก็คือการพัฒนาเรื่องราวของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเยี่ยมวันนี้เผอิญนายกท่านติดภารกิจไปตรวจท้องที่
อ่างทองมีทั้งหมด7อำเภอครับทั้ง7อำเภอเนี่ยเรามีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองทั้งหมด24ท่าน
สจเนี่ยนะ
ครับ
สจ24ท่าน
24ท่านก็คือ 24 เขตนะครับโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเราได้เริ่มตั้ง
ก็แบ่งกันดูแล
ในเรื่องของกองใหม่ขึ้นมานะครับเป็นกองสาธารณสุข
อ๋อเราพอสจที่เราถ่ายโอนมา
ใช่ครับใช่ครับคือตอนนี้รพสตของเราเนี่ยมีทั้งหมด70กว่าแห่งนะครับแต่ที่ถ่ายโอนมาประมาณ40แห่ง
ค่ะ ก็เกินครึ่งแล้ว
เกินครึ่งครับ
โอ้
นะครับตอนนี้เราจะเริ่มทำการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ป่วยผู้ยากจนผู้ติดเตียง
โอ้
นะครับผู้มีรายได้น้อยนะครับโดยการเสนอขึ้นมาจากทางอบตทางเทศบาลหรือว่าทางอำเภอ
ค่ะ ก็ร่วมกัน
นะครับครับและเราก็จะมีคณะกรรมการในการคัดเลือก ร่วมกับสปสชนะครับในเรื่องของถนนหนทางไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับในจังหวัดอ่างทองนี่นะฮะถนนเรามีการขยาย4เลนนะครับถนนซอยเล็กซอยน้อยมีไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์มีถนนที่เรียบนะครับแทบจะครอบคลุมอาชีพก็เป็นอาชีพเกษตรกรครับทำนาครับครับครับ
ทำนาทำสวนทำไร่ประมาณนี้ ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดเรามีแม่น้ำสองสาย
มี
มีแม่น้ำน้อยนะครับไหลผ่าน3อำเภอนะครับก็จะไล่มาจากโพธิ์ทอง นะครับวิเศษ นะครับแล้วก็ไปออกผักไห่ ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาจะไล่มาจากชโยนะครับผ่านอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ไป ป่าโมกที่เราเคยทำนะครับมีโรงเรียนชาวนา นะครับที่เมื่อก่อนที่เราเคยได้รับรางวัลอยู่หลายปีนะครับในเรื่องของการ ลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตข้าว
นี่
นะครับโดยการ ให้มีครูไปสอนในแต่ละท้องถิ่น
จ้ะ
นะครับในตำบลคนที่ชอบไหว้พระไหว้อะไรเนี่ยเชิญชวนเลยนะครับเพราะว่าแต่ละอำเภอ
เรามีวัดอะไร
วัดที่เรามีถ้าในอำเภอวิเศษนี่ก็จะมีอยู่หลายวัดเช่นวัดม่วงนะครับตอนนี้จะมีองค์พระใหญ่หลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นองค์พระที่ใหญ่มากนะครับ อะไรที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนนี้ท่านนายกท่านไม่เคยนิ่งนอนใจที่จะทำให้ นะครับแล้วทุกๆวันท่านก็จะออกพื้นที่อยู่ตลอดเวลา แทบจะไม่ค่อยได้มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะครับพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทองนะครับเป็นศูนย์รวมของประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทองนะครับอยู่ที่ ศาลากลางนะครับเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองซึ่งในนั้นเนี่ยถ้าใครได้เข้าไปศึกษานี่จะรู้เลยว่าประวัติศาสตร์ของ จังหวัดอ่างทองเป็นยังไง
เพราะว่าท่านนายกเนี่ยให้ความสำคัญกับเยาวชนอ่างทองอยู่แล้วนะครับ ท่านจะสนับสนุนเรื่องของการศึกษาในเรื่องของ การช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆ ในความจำเป็นที่โรงเรียนร้องขอมา โรงเรียนในจังหวัดอ่างทองนี่ประมาณ 200 กว่าโรงเรียนครับ อ่างทองเราเนี่ยเป็นเมือง ไม่ใช่มีภูเขาไม่ได้มีทะเล แต่เราเป็นเมืองพระพุทธศาสนา เรามีประวัติศาสตร์ เรามีในเรื่องของ พระนอนองค์ใหญ่สองที่นะครับ ที่หนึ่งคือวัดอินทประมูล อีกที่หนึ่งคือวัดป่าโมกวรวิหาร เรามีสมเด็จพุทธพิมพ์ในวัดชโยวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับ เรามีวัดทั้งหมดประมาณ 217 วัดเช่นกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็จะรับภารกิจถ่ายโอน 01669 นั่นคือศูนย์กู้ชีพและสั่งการในเรื่องของการรับส่งต่อผู้ป่วย เดิมทีเดียวในอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดอ่างทอง อนาคตข้างหน้านี่จะอยู่ ถ่ายโอนมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองแล้ว
ลงพื้นที่ตามผู้พิการผู้คนแก่ที่ว่าสูงอายุครับผม
ติดเตียงแล้วก็ติดเตียง
ครับผมแล้วติดเตียง
ท่านนายก เรื่องเรานี้เน้นนะเรื่องนี้เน้นนะ
เน้นครับเน้นท่านใช่ครับกองทุนฟื้นฟูตรงนี้จะให้แบบว่าให้ความสำคัญมากครับ
ผมดูแลที่อบจเนี่ย เดิมผมเป็นเกษตรจังหวัดมาก่อนนะครับแล้วก็ท่านนายกสุรเชษฐ์นิ่มกุลกรุณาให้ผมมาเป็นรองนายกผมดูแลกองสาธารณสุข แล้วก็ทางสำนักปลัดแล้วก็กองช่างครับ
ครึ่งวันเช้าท่านนายกจะอยู่อบจเพื่อเซ็นเอกสารรับเรื่องแต่ส่วนอีกครึ่งวันบ่ายนั่นก็คือท่านจะไปพบปะประชาชนไปออกงานไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
จังหวัดได้รับความร่วมมือด้วยดีจากอบจ.อ่างทองนะครับ ในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นอำนาจหน้าที่ของอบจ.เองหรือว่าในส่วนที่ทางจังหวัดได้ขอความร่วมมือต่างๆ